เอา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 สวัสดีครับ โอ้วันนี้ก็อยู่ที่นางรองนะครับ เจออำนวยครับกับสิทธิ์เจริญครับ รถผู้ใดเนาะเนาะไปทางไหนเนาะเนาะ วันนี้ก็กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้าน เราถึงอำเภอนางรองแล้วนะครับ ก็ พูดวันนี้พูดเรื่องเอ่อคนขับรถเกี่ยวดีกว่าครับ พูดถึงคนขับรถเกี่ยวก็ สำคัญที่สุดนะสำคัญที่สุดสำหรับอาชีพนี้ ผมมองว่า เถ้าแก่ไปหลอดบ่หลอดขึ้นอยู่คนขับ ห้าสิบห้าสิบเลย ห้าสิบห้าสิบ คนขับดีก็ดีไป คนขับบ่ดีก็พาเถ้าแก่ทุกข์ เออ เชื่อไหมหลายคนที่โพสต์ขายรถเกี่ยว ประเด็นหลักก็คือว่าเบื่อคนขับมันก็จะไปทำนองนั้นครับ เออซึ่งแต่บอกว่ามันน้อยคนนะครับที่จะทำให้เรารวยอ่ะ มันมีน้อยคน แล้วก็น้อยคนที่จะรักในอาชีพนี้ บางคนก็ชอบขับ ขับเพราะอะไรขับเพราะชอบ บางคนก็ขับเพราะว่า เรื่องมาค่าขับเนี่ย บางคนได้หกสิบเจ็ดสิบสี่สิบสามสิบแล้วแต่นะครับ แต่ที่ยืนยืนตอนนี้ก็ ห้าสิบ ไร่ละห้าสิบไร่ละห้าสิบบาท ไร่ตันขับรถขับข้าวโพดก็ ส่วนมากตอนนี้ยืนอยู่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี่คือ จับเสือมือเปล่าเลยนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรลงทุนแค่แรงครับ ส่วนทุกอย่างก็เถ้าแก่เลี้ยงหมดนะ ว่าจะเป็นข้าวน้ำซ้ำปลา เหล้าเบียร์เถ้าแก่เลี้ยงแต่ของนาเลี้ยง หลายคนก็ไปได้ดีครับไปได้ดี นี่ก็จะกลับบ้านครับเอ่อน้องแฝดจะคลอดผ่าคลอดพรุ่งนี้ครับต้องกลับบ้านไปแจ้งเกิด แล้ววันนี้ผมปล่อยเลยปล่อยลูกพี่ผมอยู่ อยู่กันสามคนรถเกี่ยวสองคันเทรลเลอร์หนึ่ง เราฝากเสี่ยเบนซ์อาจารย์ดาวดูแลครับ เพราะว่า มันจำเป็นจริงๆครับ แต่ก็เป็นห่วงเหมือนกันครับเดี๋ยวมาดูว่าแต่ลูกพี่ผมก็พอได้ครับพอได้ ก็คือขยัน ขยันงกงกงานงกงานมากเมื่อไหร่ไม่มีงานนี่งุนงิด เบื่อ เช้านี่ถึงรถแล้วถึงรถตื่นมาถึงรถแล้ว ก็บางคนก็ อย่างอย่างที่เจอนะคนเล่าให้ฟังก็ บางคนก็เก้าโมงยังไม่มานะตายเลยนะครับเก้าโมงสิบโมงหรือเที่ยงยังไม่มาเนี่ยขับรถเกี่ยวไม่ใช่นะครับรถเกี่ยวต้องมีเวลา ต้องมีเวลาเช็ค แค่อัจจระบีเป่ากองเนี่ยก็ต้องมีเวลาสัก หนึ่งหนึ่งหนึ่งชั่วโมงนะต้องมีหนึ่งชั่วโมงอะในการเช็ครถ บางคนก็หลายคน มาขอขับรถผมอยู่ผมผมบอกตามตรงผมไม่กล้าเอาผมไม่กล้ารับ ไม่ใช่อะไรนะมันบางทีอ่ะเรากลัวเจอคนเก่งไง อยากเอาคนบ้านตัวเองดีกว่าครับ มันเหมือนดูแลได้ control ได้ บางคนแบบ มีรถขับนะครับ มีรถ มีรถส่วนตัวเลย มาขอขับ ไปไหนย้ายมาไหนก็มีรถส่วนตัวเลย วิ่งตามตูดลูกพี่เลย ก็ พร้อมที่จะหนีตลอดนะ ถ้าเกิดเบิกเงินได้คืองานเสร็จไม่เสร็จกูกลับ กูมีธุระ ถ้ามีเงินก็สิมีความคิดเลยมันนี่ หลายคนก็เจออย่างนั้นครับ บางคนก็ จ้างเขามาขับ บ่ได้จ้างเขามาเช็ค บ่ได้จ้างเขามาซ่อม บางคนก็เจออย่างนั้น บางคนก็ขับอย่างเดียว ไม่ย้าย จ้างแพงก็เท่าแก่ไม่เหลืออะไร อย่าลืมว่า อะไรแพงน้ำมันแพงทุกอย่าง เท่าแก่รับคนเดียวครับ คนขับยังยืนราคาเดิมนะครับ ยังยืนราคาเดิม ไปเจอ เออลูกน้องลำพวนกับบัวลอยเขานะถามเขานะ เขาบอกว่า ลูกน้องผมพี่ตีห้าตีห้าครึ่งนะเขาเข้ารถกันทุกคนแล้ว แล้วเขาไม่มี oiler นะ เขาอยู่กันได้ยังไง เขาคนเดียวเนาะ คนเดียวด้วย ไม่มี oiler ไม่มี oiler ช่วย oiler คือเด็กรถ เขาจะอัดจาระบีเองดูแลเองหมดทุกอย่าง แล้วบัวลอยนะ ผมดูรถเขาสะอาดเอี่ยมแบบ เหมือนรถใหม่ตลอดนะ ถามว่ามีปั๊มลมไหม เขาบอกไม่มี เขาใช้ปั๊มลมเทรลเลอร์ เทรลเลอร์หกตัว อันนี้ถามน้องๆเขาเล่าให้ฟังครับ อย่างแน่นอนเลยนะ แล้วลูกน้องเขาเน่ะ จะหวงมาก จะหวงรถตัวเอง ไม่อยากให้คนอื่นขับ ก็เหมือนเขาอยู่ในความรับผิดชอบเขา ถ้าคนอื่นขับหรือพลาดหรือทำพังเนี่ย บางทีอ่ะ เขาบอกเขายอมจอดดีกว่า ไม่ให้คนอื่นเปลี่ยนน่ะ จอด ให้รถจอด ไม่ได้งานช่างมันจอดกินข้าวอะไรประมาณนี้ แน่นอนจริงนะ ก็ นั่นแหละครับ ถ้าถ้ามันไปได้ดีก็พาเท่าแก่รวย หมดหนี้ไป ถ้าลูกน้องงอแงก็ไปอีกเคสหนึ่งครับ แต่เชื่อเถอะอาชีพนี้หลายคนก็เบื่อคนขับครับ ขับอย่างเดียว บางทีเท่าแก่นอนเฝ้ารถให้อ่าอัดจระบีให้เป่ากองให้วิ่งน้ำมันให้เท่าแก่หมด เอ่อ ค่ำมาก็ไม่เฝ้ารถ ไม่นอนทุ่ง ถ้าคนไม่นอนทุ่งนะ เชื่อเถอะเจ็ดแปดโมงยังไม่ถึงรถยังไม่ถึง บางทีก็ต้องตื่นสายครับ แต่ถ้านอนรถอ่ะ มันก็จะมี <laughs> มีเหตุให้เราตื่น บางทีเจ้าของนาเขามาเฝ้าเต้เสาถ้านอนอยู่หน้า เขาสิมาเฝ้าเขาสิมาถาม สิเกี่ยวย่ามใดสิกินยังแนงเสียก็ต้องอยู่อยู่ที่รถ มันก็แล้วแต่เคสไป นี่ก็ เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง ส่วนคนที่จะขับเองก็เปอร์เซ็นต์ก็รอดก็มีเยอะนะ แทบจะดีเลยแหละ ถ้าขับเองได้ซ่อมเองได้นะนั่นแหละ perfect สุด ถ้าคุณคิดว่าคุณจะซื้อรถมา แล้วคุณจะมาเป็นเถ้าแก่เอ่อเห็นมาแล้ว เห็นมาแล้วครับ ซื้อรถเกี่ยวมา เออซื้ออันเก้าอี้ เก้าอี้แบบนอนแบบพับนอนไปนอนตรงร่มไม้ขับสี่ประตูไปจอดเติมน้ำมันให้ลูกน้องเติมน้ำมันแล้วก็ไปนอนอยู่ห่มแล้วก็จิบเบียร์เบิดมื้อว่างๆก็ไปหาตีเบ็ด หาเลาะตีเบ็ดบอก ดูทำไมหน้างานบอกจ้างขับแล้วบอกแบบนั้นก็มีครับมีมี เป็นเถ้าแก่ ก็คือคุยกับเจ้าของไร่ แต่ปีนี้สำหรับผมนะว่าท่านได้ผูกอูนอนอยู่ท่านได้นอนเว้นอยู่หายากเลยมือนอนเว้นยากครับ ยาก เหมือนเราก็เป็นห่วงทุกอย่างนะมันบางทีมันมันมีรถแล้วมันก็เป็นห่วงทุกอย่างระแวงทุกอย่าง คนมีรถก็คือว่าพรุ่งนี้กูจะเกี่ยวที่ไหนกูจะไปยังไงจะสับงานยังไงเสียเงินใส่มาซื้อน้ำมัน เบิกแน่หนาแน่หนาสิให้เบิกบอพรุ่งนี้จะเกี่ยวไหนเนาะเออ แปลงนั้นจะเป็นยังไง อย่างคืนนี้รู้แล้วว่ารถมีปัญหากลางคืนเราก็ต้องวางแผนว่าจะทำอะไรบ้าง พรุ่งนี้ก็ต้องมาชี้เป้า หรือว่าช่วยกันซ่อมสำหรับผมนะ แล้วก็ไฮไลท์ที่สุดครับ โอ้ย หาเงินใช้ใส่หนีเนาะจริงๆ นี่ นี่คือเรื่องจริงอะงานมันออกแต่ตัวเลขอะมาไล่เบิ่งตัวเลขโอ้โหเงินไปใส่เบิด ใครเป็นเหมือนกันไหม ยอดเงินทำไมได้เยอะจังอะแต่เงินไปไหนหมด นี่คือเรื่องจริงครับ เอาท้าเลยใครออกป้ายแดงมาปีนี้น่ะ สรุปยอดให้ฟังหน่อยดิ บางคนบอกพันไร่พันห้าร้อยไร่ไปถามเนี่ย เหลือเงินส่งงวดบ่เป็นคือกันบ่มันจะมีเรื่องให้ต้องส่งที่แน่ๆน้ำมันคุณต้องซื้อทุกวันอ่ะ อย่างสองคันคุณก็ต้องมีวันละหมื่น วันละหมื่น ถ้าเกิดเราไปยิ่งเกี่ยวข้าวนะ มันที่ที่ผ่านมานะ มันน้อยคนนะที่เขาจะจ่ายสด เอ่อณปีนี้ตอนนี้นะรอเบิ่งเลยครับ เงินแปดร้อยบ่ทันชัวร์น่าจะตัดออก ช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละแปดร้อยน่าจะตัดออก เอ่อไร่ละพันไร่ละพันก็ยังไม่ confirm แล้วคุณจะเอาเงินไหนมาซื้อน้ำมัน คุณต้องมีเงินสำรองน้ำมันประมาณสักแสนหนึ่งในการซื้อน้ำมันต่อหนึ่งฤดูกาลอย่างน้อยสุดนะ มันก็จะประมาณนั้นนะแล้วเชื่อไหมเอาผมดูผมทำนายไว้นะปีนี้เนะ่ะเจ้าของให้ก็สิว่า ต่อให้ขายก็ช่างอ่ะ ข้าวนะต่อให้ขายก็ช่างขายได้ก็สร้าง รอเงินไร่ละพันก่อนจังเอาเด้อค่าเกี่ยว เราก็ต้องรอ แต่ก็บางที่ดีก็ดีไปครับบางที่เขาก็สงสารไม่จ่ายเขาเขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อน้ำมัน บางที่ก็ดีครับ บางที่นี่เนี่ยผมยังไม่ได้เงินยันทุกวันนี้เลยเกี่ยวปีที่แล้วนี่ เกี่ยวปีนี้จ่ายชาติหน้าเลยมันมีกันครับมีกัน เอ่อคนขับเราต้องจ่ายสดนะครับเราเก็บได้ไม่ได้เราก็ต้องจ่ายเขาสด อย่างลูกพี่ผมนี่จบแปลงไหนจบแปลงนี้สิบสามสิบร้อยไร่ สองร้อยไร่ผมเคลียร์เคลียร์เคลียร์หมดมันไม่เอาลูกน้องผมไม่อยากเอา มันบอกมันจะเอาเงินก้อนมึงไม่ได้มึงจะมาเปรียบกูไม่ได้ เงินก้อนมันหายากนะครับสมมติจ่ายลูกน้องทีละห้าหกหมื่น หายากมาก เราต้องจ่ายเป็นแผลเทละหมื่นสองหมื่นเทละห้าหกพันจ่ายเป็นแผลเป็นแผลจ่ายสดสดสดตลอด ผมจะไม่จ่ายเป็นก้อนเพราะว่า ผมถือเงินก้อนไม่ได้ถ้าถือเงินก้อนก็ต้องเดี๋ยวกับน้ำมันเดี๋ยวก็งวดรถ เดี๋ยวก็หนี้เดี๋ยวก็อะไร ไหนของใช้จีปาถะ นี่ผมมาอยู่วิเชียรเพิ่งลงงานได้เต็มเต็มประมาณ กี่วันนี่น้ำมันก็ปาไปสี่หมื่นแล้วนะ ตอนนี้หมดไปสี่หมื่นแล้วน้ำมัน ค่าน้ำมันรถเกี่ยวเทรลเลอร์ สี่หมื่นแล้ว ยัง เพิ่งเบิกเบิกเงินแค่ไปสองหมื่นนะว่าจะเบิกต้องเบิกเพิ่มแล้วครับมีเงินติดตัวอยู่สามพันกว่าบาทกลับบ้านเนี่ย ว่าพรุ่งนี้เขาจะผ่านะต้องจ่ายค่าห้องพิเศษค่าอะไรอีก จ่ายค่าทำคลอดค่าอะไรอีกหลายอย่าง โอ้ยปวดหัวไม่รู้จะ แท็กซี่อวยไปทางไหนกันครับ ทั้งงวดรถ เดี๋ยวก็อาจจะขั้นใหม่ก็น่าจะส่ง น่าจะส่งภายในอีกสองสามวันนี้มั้งอาจจะเสร็จ แล้วก็ต้องเงินไปจ่ายเงินดาว เงินดาว เงินเก่า หมดแล้วเอ่อ วันพัดสอนก็ใช้หนี้หมดแล้วจ่ายเขาหมดแล้ว เดี๋ยวเพชรเจริญก็ยังเหลืองวดครับ ยังเหลืออยู่ แต่เครดิตอย่าให้ตกนะครับถ้าจะเอาเพิ่มเครดิตเราต้องได้นะ ต้องจ่ายเขาสม่ำเสมอ ก็จะถึงเดี๋ยวต้องเข้าบ้านครับเข้าบ้านก่อนไปเตรียม กลับไปนี่ก็ต้องไป สีเข่าไว้ครับสีเข่า ต้องเอาข้าวสารไปอีกครับข้าวสารหมดทีมงานมีอยู่สิบเอ็ด สิบสองคนโหลหนึ่งครับสี่คัน มีโหลหนึ่ง ต้องไปเตรียมข้าวสารอีกต้องไปคืนนี้ต้องนอนโรงพยาบาลครับ บอกตรงนะตอนปีที่แล้วมีคันเดียวมันยังไม่เหนื่อยอย่างนี้เลยนะมันแบบชิวๆขนาดผมขับเองเปลี่ยนกันกับน้องนะปีนี้ผมแทบไม่ได้ขับนะ ก็เปลี่ยนแค่ช่วงตอนเที่ยง ให้พักกินข้าว แล้วก็ขึ้นไปเปลี่ยนแล้วก็ได้อุ้มหนึ่งแล้วเขาก็มาขับทั้งวันถ้ากลางคืนมีขับตอนเย็นก็ไปเปลี่ยน ถ้ามีงานกลางคืนด้วย แต่ก็ มัน ไม่รู้เป็นยังไงปีนี้ แล้วดูข้าวปีนี้ครับ เนี่ยโซนเนี่ย เขายังคาศอกอยู่เขายังมีแต่หญ้าอยู่นี่นี่ตรงนี้ยังมีแต่หญ้าอยู่ หญ้าหลาย ข้าวขี้เหร่ข้าวบ่งาม เดี๋ยวคุณก็จะเจอเหมือนเราข้าวบ่งามยาวแพงหลายยาวหลายหลาย ข้าวขี้เหร่ เหมือนกันครับเนาะ นี่คือ นี่คือเอ่อ ชีวิตจริงครับหน้างานจริงครับ ใครไม่เจอเหมือนกันนี่ให้เตะปากนี่รถเกี่ยวคือกันเนี่ย บางคนเจอหนักกว่าผมบางคนก็สบายครับ ใครได้ลูกน้องดีก็ดีไปครับ แต่ใครว่าคนขับไม่สำคัญไม่ใช่ครับ ถ้าเก่งทำเองครับ